ไปต่ออีกที่อีกหนึ่งเรื่องละกันนะคะหลายคนตกอกตกใจเลยเพราะใช่เพราะว่าน้องชายของพี่เปิ้ล
ตกอกตกใจจริงๆ
นาครนะคะก็โดนโจรปล้นนะที่ลาสเวกัสนะคะแต่ว่าตอนนี้เหตุการณ์เริ่มคลี่คลายลงแล้วนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าตำรวจก็เก่งเหมือนกันนะคะก็ตามคนร้ายได้แล้วล่ะค่ะแล้วก็เอาของมีค่าทรัพย์สินที่โจรปล้นไปนะก็เอามานะคะเกือบได้เกือบทั้งหมดเลยนะแถมคุณผู้ชมค่ะในระหว่างที่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะมีเหตุการณ์ที่น่าตกใจมากๆเลยเพราะว่าอะไรน้องชายของพี่เปิ้ลเนี่ยนะเขาวิ่งตามโจรใช่ไหมแล้วเขาเกิดอาการหอบไงแล้วเขาก็แบบว่าต้องพักรักษาตัว
อืม เออ อา เออ เขามีโรคประจำตัวอยู่แล้ว
ใช่นะคะเราก็เลยแบบก็ตกใจนะคะหลายคนก็เป็นห่วงกัน
อืม
ล่าสุดพี่เปิ้ลค่ะโพสต์ข่าวดีผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวว่าตำรวจลาสเวกัสนั้นสามารถจับตัวคนร้ายได้แล้วนะคะก็เป็นชาย2หญิง1นะจับได้พร้อมของกลางครบหมดด้วยโอ้โหอันนี้ก็ต้องชื่นชมคุณตำรวจจริงๆนะคะเราเองก็โอ้ตกใจนะคะ
เลิศ มีผู้หญิงด้วย อืม ค่ะ
แต่ก็ยินดีด้วยที่เหตุการณ์คลี่คลายไปนะคะ
พี่เปิ้ล นาครก็โพสต์ถามเลยนะว่าใครพอจะรู้วิธีการว่าจะจัดการอย่างไรคือตัวพี่เปิ้ลเองอยู่ทางนี้ก็เป็นห่วงน้องอยู่ทางโน้นนะเนาะ
ค่ะ จ้ะ
อะไรตอนนี้ก็ทุกอย่างคลี่คลายไปได้ด้วยดีแล้วนะคะ
คลี่คลาย ค่ะ